สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ อันนี้เราตัดหญ้าเสร็จก็ต้องเป่านะฮะ อันนี้เครื่องเป่า ต้องเป่าลมอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ต้องมีคนกวาดตามอีกรอบหนึ่ง เป่าให้เป็นแนวเอาไว้นะฮะ เป่าลมเข้ามาอย่างนี้ฮะ คนเป่าต้องเข้าใจเป่านะ ครับ ก็จะเป่าให้เตลิดนะ เป่าให้อย่างนี้ก็ เบาๆ ในนั้นเราก็เป่าออกมาได้ เมื่อก่อนเราต้องกวาดเอานะ แต่เดี๋ยวนี้เป่าออกมาเลย ลักกี้ ลักกี้ นี่ครับ ลูกชายตัดหญ้าเสร็จก็มาช่วยตัดชา ก็ตัดชาสามเครื่องนะ ก็ตัดหญ้าเสร็จก็มาช่วยกันตัดชานะ แต่พวกนี้ก็ต้องตัด ต้องเอาบันไดตัด นี่ครับ เขาจะเป่าลมอย่างนี้แหละนะ จะเป่ารวมไว้อย่างนี้ แล้วก็กวาดใส่ผ้าอย่างนี้นะ ใส่ถุงเต้าก็ใส่ผ้า นี่คือเป่ารวมไว้แล้ว อันนี้ถ้าบันไดก็ยากหน่อยนะ บันได ต้องมีบันไดสามขาขึ้นไป เนี่ยไม้พุ่มเล็กพุ่มน้อยก็มี หลังนี้ก็เยอะเหมือนกันตัดแต่งเยอะ ก็ตาม เนื้องานนะ ราคาก็ไม่เท่ากันแต่ละหลัง นี่อันไหนเขาเป่าไม่ได้เราก็ต้องโกยออกมาให้คนเข้าไป นี่ฮะโกยออกมา เนี่ยในกลางจะเป็นอย่างนี้ฮะ นะครับ ในกลางจะเป็นอย่างนี้ครับ เราก็ต้องโกยออกมา ลักกี้ลักกี้ลักกี้ นี่ก็ต้องตัดฮะ ก็ตัดแต่งเยอะหลังนี้ เนี่ยตัดหมดฮะตรงนั้นก็ตัด เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ทุกท่านดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องเขาใหญ่ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ